คลิปวิดีโอนี้นะคะจะพาทุกคนไปดู sideboard ขนาดที่ยาวที่สุดภายในร้านศิรินาถกันนะคะ รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า WIDA ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนติเมตร ความลึกอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรค่ะ ปิดผิวด้วยลายไม้ตัดด้วยลายผ้าเทาค่ะ รุ่นนี้มี สอง ลิ้นชักค่ะ มี แปด ช่องเก็บของ และมี หนึ่ง บานเปิดที่ภายในมีชั้นวางของให้ค่ะ สวยงามและสะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะมีชื่อรุ่นว่า CARAGER ค่ะ รุ่นนี้มีขนาดความสูงอยู่ที่ หกสิบเซนติเมตร และมีความลึกอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรค่ะ ตัวรุ่น CARAGER นะคะ จะปิดผิวด้วยเมลามีนลายผ้าเทา ตัดด้วยบานเก็บของสีเทาอ่อนค่ะ รุ่นนี้จะให้ตู้เก็บของมาจำนวน ห้า ใบ และชั้นเก็บของอีกจำนวน สาม ช่องอีกด้วยค่ะ รุ่น NASLY นะคะ มีความสูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ ความลึกของตัวรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรค่ะ โดยรุ่นนี้จะปิดผิวด้วยลายไม้ตัดกับลายผ้าครีมค่ะ มาพร้อมกับตู้เก็บของบานเล็กจำนวน สอง บาน และบานใหญ่จำนวน สาม บานค่ะ ภายในตู้เก็บของบานใหญ่นะคะ จะมาพร้อมกับชั้นวางของที่สามารถปรับระดับได้ค่ะ อีกทั้งยังมีช่องเก็บของเพิ่มให้อีกด้วยค่ะ ค่ะ และรุ่นสุดท้ายนะคะ รุ่น วี สองสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ รุ่นนี้มีความสูงอยู่ที่ หกสิบเซนติเมตรค่ะ รุ่นนี้จะปิดผิวด้วยลายไม้สีโอ๊ก ตัดด้วยหน้าบานลายผ้านะคะ แล้วก็จะมีอลูมิเนียมสีทองตัดมาให้ด้วยค่ะ โดยตัวบานเก็บของรุ่นนี้จะมีทั้งหมด สี่ บาน ที่ช่องด้านในนะคะ สามารถปรับระดับได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งยังมีช่องเก็บของแบบโล่งอีกจำนวน สาม ช่องให้ด้วยนะคะหากลูกค้าสนใจสินค้าเพิ่มเติม สามารถเข้ามาชมได้ที่ทางร้าน Sirinath Smarthome ค่ะ หรือว่าจะสอบถามได้ช่องทางตรงนี้ได้เลยค่ะ